สวัสดีครับ คลิปนี้ช่อง sompongke STORY จะพาเพื่อนๆไปชมการเปรียบเทียบกันระหว่าง All New PCX หนึ่งหกศูนย์ ใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม หกสี่ ที่ผ่านมา โดยจะนำไปเปรียบเทียบกับ PCX หนึ่งหกศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ก่อนเพื่อนๆจะไปรับชม ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง sompongke STORY ด้วยนะครับ มาเริ่มข้อแรกกันเลยนะครับ จะเห็นว่า PCX หนึ่งห้าศูนย์ แล้วก็ PCX หนึ่งหกศูนย์ เมื่อดูจากรูปลักษณ์ภายนอก จะคล้ายๆกันนะครับ โดยไฟหน้า ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะครับ หรือว่า ดี อาร์ แอล เป็น แอล อี ดี ทั้งสองรุ่นนะครับ ในส่วนไฟท้ายก็เช่นกันนะครับ ทั้งไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟเบรก แล้วก็ไฟหรี่ท้ายนะครับ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งสองรุ่นนะครับ มาถึงในส่วนของเครื่องยนต์บ้างนะครับ PCX หนึ่งห้าศูนย์ จะมีปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดสามสอง ซีซี นะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด แรงม้า แรงบิด สิบสามจุดสอง นิวตันเมตรนะครับ ให้ความประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ในขณะที่ All New PCX หนึ่งหกศูนย์ ใหม่นะครับ จะมีแรงม้าที่มากกว่านะครับ โดยมีแรงม้าอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด แรงม้า ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดก็มีมากกว่าเดิมนะครับ ก็คือ สิบห้า นิวตันเมตร ที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาที แล้วก็ให้ความประหยัดมากกว่า PCX หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ โดยประหยัดถึง ห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ข้อต่อไปนะครับ ทั้งสองรุ่นจะมีดิสเบรกหน้ามาให้นะครับ แต่ว่าตัว หนึ่งหกศูนย์ จะมีระบบเบรก เอ บี เอส มาให้นะครับ สำหรับล้อหลังนะครับ PCX หนึ่งหกศูนย์ จะมีดิสเบรกหลังมาให้ แต่ว่าตัว หนึ่งห้าศูนย์ จะเป็นแค่ดรัมเบรกเท่านั้นนะครับ PCX หนึ่งหกศูนย์ จะมีพอร์ต Type C สาม แอมป์มาให้นะครับ เป็น fast charge ส่วน PCX หนึ่งห้าศูนย์ จะเป็น Power Outlet เสียบกับที่จุดบุหรี่ Type A นะครับ ในส่วนของล้อแม็กด้านหน้านะครับ ทั้งสองรุ่นจะมีขอบ สิบสี่ นิ้ว โดย PCX หนึ่งห้าศูนย์ จะมีล้อแม็กลาย แปด ก้าน ส่วนตัว หนึ่งหกศูนย์ จะมีลายล้อแม็ก ห้า ก้านนะครับ เป็นรูปตัว Y นะครับ ในส่วนของยางนะครับ PCX หนึ่งห้าศูนย์ จะมีขนาดยางที่เล็กกว่านะครับ ก็คือ หนึ่งร้อยทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ ส่วนตัว หนึ่งหกศูนย์ ขนาดหน้ายางจะมากกว่านะครับ ก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้วนะครับ ในส่วนของล้อหลังนะครับ PCX หนึ่งห้าศูนย์ จะมีขอบ สิบสี่ นิ้ว ส่วน PCX หนึ่งหกศูนย์ จะมีขอบแค่ สิบสาม นิ้วนะครับ ในส่วนของยางก็เช่นกัน PCX หนึ่งหกศูนย์ จะมียางที่ใหญ่กว่าก็คือ หนึ่งสามศูนย์ทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสาม นะครับ ส่วน PCX หนึ่งห้าศูนย์ ให้ขนาดยางมาแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบสี่ นะครับ โดยทั้งสองล้อจะเป็นยางแบบไม่มียางในนะครับ ที่เรียกว่า tubeless นะครับ ในส่วนสวิตช์กุญแจนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ดังภาพที่เห็นนะครับ ส่วน smart key นะครับ หรือว่ารีโมท จะออกแบบดีไซน์ใหม่นะครับ ด้านขวาเป็น หนึ่งหกศูนย์ ด้านซ้ายเป็น PCX หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ ในส่วนของ U-Box นะครับ PCX หนึ่งหกศูนย์ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ คือมีขนาด สามสิบ ลิตร ส่วนตัว หนึ่งห้าศูนย์ จะมีขนาดแค่ ยี่สิบแปด ลิตรเท่านั้นนะครับ ในส่วนของเรือนไมล์นะครับ ทั้งสองรุ่นเป็น Full แอล ซี ดี นะครับ แต่ว่า PCX หนึ่งหกศูนย์ จะมีการออกแบบเรือนไมล์แบบใหม่นะครับ ในส่วนของเบาะนะครับ PCX หนึ่งหกศูนย์ จะเป็นเบาะแบบ Two Tone นะครับ ส่วนตัว หนึ่งห้าศูนย์ จะเป็นเบาะสีเดียวนะครับ ก็คือสีดำ ในส่วนของไฟส่องพื้นเพื่อหาตำแหน่งรถในที่มืดนะครับ PCX หนึ่งห้าศูนย์ จะมีมาให้ ส่วน PCX หนึ่งหกศูนย์ จะไม่มีมาให้นะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ PCX หนึ่งหกศูนย์ จะมีที่วางฝาถังน้ำมันมาให้นะครับ แต่ว่า PCX หนึ่งห้าศูนย์ จะไม่มีมาให้นะครับ โดย PCX หนึ่งห้าศูนย์ มีขนาดความจุถังน้ำมันอยู่ที่ แปด ลิตร ส่วน PCX หนึ่งหกศูนย์ มีความจุอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง ลิตร ต่อไปนะครับ ในส่วนของน้ำหนัก PCX หนึ่งห้าศูนย์ มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัม ส่วน หนึ่งหกศูนย์ มีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัม ในส่วนของราคานะครับ PCX หนึ่งห้าศูนย์ มีราคาแนะนำแล้วก็เปิดตัวอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ ส่วน PCX หนึ่งห้าศูนย์ รุ่น Standard มีราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ส่วนตัว เอ บี เอส นะครับ จะอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการพาไปชมข้อเปรียบเทียบระหว่าง All New PCX 160 ใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ PCX 150 ปี สองพันยี่สิบ หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง sompongke STORY ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ